ส่งดอกไม้ให้กันสักดอก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT นาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพและบริษัท TOT มหาชนจำกัดเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลสร้างสรรค์สังคมแห่งความรักน้ำสาดทราย The Musical
ฉันเป็นดังน้ำที่ถูกสาดลงทราย
บทละครที่ร้อยเรียงไว้ด้วยบทเพลงโดยอกวีสัตตโกวิท ดร.มนูญมุกประดิษฐ์และสสประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยสุดเหวี่ยงกับโก้มิสเตอร์แซกแมนนัดดาวิยการทิพวรรณปิ่นพิบาลนรีกระจ่างคันธมาศปริชาติจิตศาลาพร้อมนักแสดง jo istyle ปองขวัญธีระวัฒนกุล นันทกุลหลีสกุล เทวาธนากร อภิสิทธิ์ณัฐวรวโรจน์ มันธนาลาวัญญพานีและนักร้องรางวัลพระราชทานอิสรพงษ์ดอกยอ ภัทรพรบัวก้านทอง น้ำสาดทราย The Musical เสาร์ที่ 25 สิงหาคมนี้ 2 รอบ 13 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาที่หอประชุมใหญ่ TOT ถนนแจ้งวัฒนะ บัตรราคา 1,000 1,500 และ 2,000 บาท จองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา 02 262 3456 และที่ TOT คุณตั๊กวรพันธ์ 080 451 4554
สังคมรักสร้างชีวิต ให้บรรเจิด